สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปจับคู่หวย2ตัวบนเข้า11งวดรวดนะคะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้ว11งวด เริ่มเข้าตั้งแต่16ตุลา2562 ถึงงวดวันที่16มีนา2563นะคะงวดวันที่16พฤษภา2563จะเป็นงวดที่12นะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็น2สูตรชนกัน สูตรที่1นะคะจะใช้หลักร้อย3ตัวครั้งที่4นะคะบวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่4สูตรที่2นะคะ ใช้หลักร้อย3ตัวครั้งที่3บวกด้วยหลักร้อย3ตัวครั้งที่4นะคะ มาบวกกันนะคะเพื่อนๆตั้งแต่งวดวันที่16ตุลา2562นะคะใช้งวดวันที่1ตุลา2562ตั้งนะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่16ตุลานะคะ7บวก9เท่ากับ16 16ใช้ตัวท้ายคือเลข6นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข7บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะคะเป็นเลข9สูตรที่1นะคะจะได้เลขเด่น4ตัวนะคะ6 7 8 9นะคะสูตรที่2นะคะ6บวก7เท่ากับ13 13ใช้ตัวท้ายคือเลข3นะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข4บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข5นะคะ ตำแหน่งนี้นะคะบวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ5บวก7เท่ากับ12 12ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ สูตรที่2จะได้เลขเด่น4ตัวคือเลข3 4 5 2นะคะ มาจับคู่กันนะคะ6 3 6 4 6 5 6 2 7 3 7 4 7 5 7 2 8 3 8 4 8 5 8 2นะคะ 9 3 9 4 9 5 9 2นะคะ16 ตุลานะคะ 2562 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 5 6 4 นะคะ 5 6 4 6 4 นะคะ เข้า 2 ตัวท้ายนะคะ เข้าตรงๆนะคะ 6 4 นะคะ 16 ตุลานะคะ เข้าตรงนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ มาดูงวดที่ 2 คืองวด 1 พฤศจิกายนนะคะ1บวก3เท่ากับ 4 บวกไป 1 แต้มนะคะ เป็น 5 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 6 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 7 นะคะ สูตรที่ 2 5บวก1เท่ากับ 6 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 7 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 8 บวกเพิ่มไป 7 แต้มนะคะ8บวก7เท่ากับ 15 15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 นะคะ จับคู่นะคะ 4 6 4 7 4 8 4 4 5 5 6 5 7 5 9 5 8 นะคะ แอดมินเขียนผิดนะคะ แก้ไขใหม่นะคะ 58 นะคะ 55 นะคะ 6 6 6 6 7 6 8 6 5 7 6 7 7 7 8 7 5 นะคะ 1 พฤศจิกายนนะคะ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 3 7 5 3 7 5 7 5 เข้าตรงนะคะ 7 5 นะคะ เข้าตรงๆเป็นงวดที่ 2 นะคะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ งวด 16 พฤศจิกายนนะคะ 2บวก0เท่ากับ2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น3นะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น4เป็น5นะคะ0บวก2เท่ากับ2นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น3บวกไปอีก1แต้มเป็น4บวกไป7แต้มนะคะ4บวก7เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายคือเลข1นะคะ จับคู่นะคะ2 2 2 3 2 4 2 1 3 2 3 3 3 4 3 1 4 2 4 3 4 4 4 1 5 2 5 3 5 4 5 1นะคะ16พฤศจิกายน3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ2 2 3นะคะ2 2 3 2 3เข้าตรงๆนะคะ เข้าตรงนะคะ16พฤศจิกายนนะคะ มาดูงวด1ธันวานะคะ1บวก9เท่ากับ10 10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น2นะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3นะคะ สูตรที่2 0บวก1 0บวก1เท่ากับ1นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3นะคะบวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ3บวก3บวก7เท่ากับ10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะ จับคู่นะคะ0 1 0 2 0 3 0 0 1 1 1 2 1 3 1 0 2 1 2 2 2 3 2 0 31 32 33 30นะคะ1ธันวานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออกนะคะ5 2 2 5 2 2 2 2มีนะคะเข้าตรงนะคะ2 2เข้าตรงๆนะคะ1ธันวานะคะ ไปดูงวดวันที่นะคะ16ธันวานะคะ16ธันวา2562นะคะ0บวก1เท่ากับ1นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข2นะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น4นะคะสูตรที่2 4บวก0เท่ากับ4นะคะบวกเพิ่มไป1แต้ม บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะคะบวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ6บวก7เท่ากับ13ใช้ตัวท้ายคือเลข3นะคะ จับคู่นะคะ1 4 1 5 1 6 1 3 2 4 2 5 2 6 2 3 3 4 3 5 3 6 3 3 4 4 4 5 4 6 4 3นะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1 16ธันวานะคะ เลขที่ออก9 2 4 2 4มีนะคะเข้าตรงๆนะคะ2 4เข้าตรงนะคะ16ธันวานะคะ มาดูงวด30ธันวานะคะ6บวก6เท่ากับ12นะคะ ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป1แต้ม บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะคะ สูตรที่2นะคะ5บวก6เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายคือเลข1บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น3บวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ3บวก7เท่ากับ10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะ จับคู่นะคะ2 1 2 2 2 3 2 0 3 1 3 2 3 3 3 0นะคะ4 1 4 2 4 3 4 0 5 1 5 2 5 3 5 0นะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1 30 ธันวานะคะเลขที่ออก5 4 1 5 4 1มีนะคะ41เข้า ตรงๆนะคะ41เข้านะคะ30 ธันวานะคะ17 มกราคม 2563 1บวก4เท่ากับ5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น6บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น7บวกเพิ่มไปอีก เป็น8นะคะ สูตรที่2นะคะ2บวก1เท่ากับ3นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น4บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น5บวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ5บวก7เท่ากับ12ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ จับคู่นะคะ5 3 5 4 5 5 5 2 6 3 6 4 6 5 6 2 7 3 7 4 7 5 7 2 8 3 8 4 8 5 8 2นะคะ17 มกราคม 2563 3ตัวท้ายนะคะออก7 7 4 7 7 4 7 4มีนะคะเข้าตรงๆนะคะ7 4 17 มกรานะคะเข้าตรงนะคะ มาดูงวด1 กุมภานะคะ3บวก7เท่ากับ10 10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น2บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น3นะคะ สูตรที่2 5บวก3เท่ากับ8นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป7แต้มนะคะ0บวก7เท่ากับ7นะคะ จับคู่นะคะ0 8 0 9 0 0 0 7 1 8 1 9 1 0 1 7 2 8 2 9 2 0 2 7 3 8 3 9 3 0 3 7นะคะ1 กุมภานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก2 2 7นะคะ2 2 7 2 7มีนะคะเข้าตรงๆนะคะ2 7 1 กุมภานะคะ เข้าตรงนะคะ ไปดูงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2563นะคะ16 กุมภาพันธ์ 2563นะคะ3บวก7เท่ากับ10 10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3นะคะ สูตรที่2นะคะ9บวก3เท่ากับ12 12ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข3บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข4นะคะ บวกเพิ่มไป 7 แต้มนะคะ 4 บวก 7 เท่ากับ 11 ใช้ตัวท้ายคือเลข 1 นะคะ จับคู่นะคะ 0 2 0 3 0 4 0 1 1 2 1 3 1 4 1 1 2 2 2 3 2 4 2 1 3 2 3 3 3 4 3 1 นะคะ 16 กุมภาพันธ์นะคะ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะคะ 4 0 3 4 0 3 0 3 เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ 0 3 เข้านะคะ 16 กุมภาพันธ์นะคะ มาดูงวดวันที่ 1 มีนานะคะ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 ใช้ตัวท้ายคือเลข 0 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มนะคะ เป็นเลข 1 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 2 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 3 นะคะ สูตรที่ 2 0 บวก 9 เท่ากับ 9 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 10 10 ใช้ตัวท้ายคือเลข 0 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 1 นะคะ บวกเพิ่มไป 7 แต้มนะคะ 1 บวก 7 เท่ากับ 8 นะคะ จับคู่นะคะ 0 9 0 0 0 1 0 8 1 9 1 0 1 1 1 8 2 9 2 0 2 1 2 8 3 9 3 0 3 1 3 8 นะคะ 1 มีนา 2563 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 9 3 8 9 3 8 ขออภัยนะคะ เขียนผิดนะคะตรงนี้ 3 นะคะ เลข 3 นะคะ ไปเขียนเลข 1 นะคะ 9 3 8 นะคะ 38 เข้าตรงนะคะ เข้าตรงๆนะคะ 381 มีนานะคะ ไปดูงวดวันที่ 16 มีนานะคะ 7 บวก 8 เท่ากับ 15 15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 6 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 7 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 8 นะคะ สูตรที่ 2 5 บวก 7 เท่ากับ 12 ใช้ตัวท้ายคือเลข 2 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 3 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 4 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 7 แต้มนะคะ 4 บวก 7 เท่ากับ 11 11 ใช้ตัวท้ายคือเลข 1 นะคะ จับคู่นะคะ 5 2 5 3 5 4 5 1 6 2 6 3 6 4 6 1 นะคะ 7 2 7 3 7 4 7 1 8 2 8 3 8 4 8 1 นะคะ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออก 4 4 6 นะคะ 4 4 6 มีนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นตัวกลับนะคะ 4 6 นะคะ เป็นตัวกลับเป็น 6 4 นะคะ มาดูงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะคะ คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ 4 บวก 0 เท่ากับ 4 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 5 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 6 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 7 นะคะ สูตรที่ 2 6 บวก 4 เท่ากับ 10 10 ใช้ตัวท้ายคือเลข 0 นะคะ บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 1 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 2 นะคะ บวกเพิ่มไป 7 แต้มนะคะ2บวก7เท่ากับ 9 นะคะ จับคู่นะคะ 40 41 42 49 50 51 52 59 นะคะ 60 61 62 69 70 71 72 79 นะคะ 16 พฤษภาคมนะคะ 2563 40 41 42 49 50 51 52 59 60 61 62 69 70 71 72 79 นะคะ นี่คืองวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะคะ จะเป็นงวดที่ 12 นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่ 12 ไหม 16 พฤษภาคม 2563 รอดูผลนะคะ 11 งวดที่ผ่านมาเข้าตรงมาทุกงวดนะคะ แต่มางวดวันที่ 16 มีนา 2563 จะเข้าตัวกลับนะคะ จะเข้าตัวกลับ ชอบไหมคะเพื่อนๆ ชอบไหม 16 พฤษภาคม 2563 นะคะ จะได้เลขจับคู่ 16 หางนะคะ 16 หาง คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ